ฮะ ต่อไปนี้เป็น spotter นะครับ ตัวล่าสุดของนายบี
เอาใหม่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 
First Flight ใน
กลางคืนนะ
ตัดมายาวหน่อย
กลางคืนครับ
ตัดมันยาวๆเลย มันแกะอยู่มันหลงมันหลง
เราจะเห็น
ยาว
ลองผิดลองถูกมาหลายลำแล้ว
ตัดแล้วพอแล้ว
เป็นทีมงานของ
โอเค
เคหะหนองจอกนะครับเป็นช่างใหญ่
พร้อมเช็คหน่อยครับ หนักหนักหนัก
เดี๋ยวเราไปนี่พี่เอามานี่ ทุกอย่างพร้อมนะครับ
อย่าง
เครื่องบินคน โอ้โห
ครับเป็น NightFlight นะครับ NightFlight
ครับ
ซ้ายแดง ฮะ ติดอะไรเปล่า
เดี๋ยวไม่ได้นวด สักครู่ ดียกอ๋อดูแล้ว แบบได้
รถครับเหรอ
นะครับเป็นทีมงาน
อ่ะยก
ของ <coughs> ฝูง 285 นะครับ ฝูงบิน 285
เดี๋ยวเฮ้ยแดงน้ำเงินเนี่ย
ครับนี่เป็นนายช่างนะครับนายช่างสำหรับการ
แดงน้ำเงิน
เฮ้ยอย่างนี้น่าจะติดได้
ปฏิบัติการติดไฟ
ลิเกกำลังจะเล่นเลยนะฮะ
พานมันหล่นไปอยู่ในรู มันเลย เอาขึ้นหน่อย ไปหลังนิดนึง
ทุกอย่างเป็นการตรวจสอบนะครับ
เดี๋ยวตัดกลับนิดมันล็อกอยู่ไว้อยู่แล้ว
เช็คน้ำหนัก
เช็คล้อดิ
ลองนี่ยัง CG ยัง
ไปได้ ลงเลยพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอชั่งน้ำหนักแป๊บนึง
CG ก่อนดู CG ดิ
โอ้เคลียร์
ได้เลยครับได้ CG ลองแล้วนะครับ นะครับเป็นนายไฟ spotter นะครับ ลำของนายบีนะครับกำลังจะขึ้นไปนะครับ ไปแล้วครับนั่นแหละครับ
สายอัพเลยอย่าไปสูง อย่าไปเร็ว ช้าๆเดี๋ยวหลง
โอ้โห
จับได้ไง อย่าหงายนะ
สวยงามจริงครับ
โอ้มันเหมือนอีแร้งเลยอะ
ปาตังโก
แล้วติดไฟใต้ท้อง
เป็น
ท้ายมันต้องเป็นสีขาวซอสกรอบนะ สีขาว
อย่างนี้มันเนี่ยนะปาพอดู
ต้องเป็นเส้นอ่ะ
ต้องเป็น
อันนี้คือดวงจันทร์ครับ
เนี่ยพอดูตรงกลางเนี่ยคล้ายๆตรงกลางมันไม่มีลำนะ ปลายเนี่ย
เราต้องติดข้างหลังด้วยอันนึงอ่ะ
แน่นแจ๋วว่ะ
โอ้โห landing ได้สวยงามมากครับ
ขึ้นต่อเลย
ต่อไปเลยต่อไปเลย
เดี๋ยวเห็นเครื่องบินเปิดไฟเลย
อย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้ต้องทำกลางคืนให้กลางวันนะบาท สวิตช์อ่ะ
ไปแล้วครับ take off ครับ สวยงามครับ ไปแล้วครับ
กลางคืนอ่ะ
มันจะหลงกันเลย
เล่นตามอิสระเลย
ไม่หลงหรอก ไม่น่าจะหลง ไม่หลง
โอ้โหบีเป็น โอ้โห
รู้ทิศทางอยู่ว่า
ไม่ตกแล้ว
บ้านแล้วถนนติดไฟด้วยนะใช่ เวทีเหมือน เอาไฟข้างหลังทำ
เดี๋ยวไปถอยไปติดนั่งเว้ย
แน่นอนไหมแน่นอนไหมเราบินกันคืนได้
ถ้าบินสัก4-5 ลำไม่ตายไหมเนี่ย
งงเลย
ข้างหลังมองไม่ค่อยเห็น
เอาคนละสีกันดิ
เออใช่
เราแดงน้ำเงินแดงต้องเป็นเส้นข้างหลัง
เออเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เอาด้วย
นั่นนั่น
เฮ้ยโอ้โห มีควงเลยนะครับ มีควงนะครับ มีควงนะครับ มีควงด้วยดูใหม่ครับ ดูใหม่อีกหนึ่งครั้ง
สูงๆหน่อยนะบี
ดูใหม่นะครับ ดูการควงนะครับ นั่นแหละครับ ควงแล้วครับ โอ้โห
สายแดงนะสายแดงนะ
อย่าไปกลับทิศ เราหมุนซ้ายอย่างเดียว
คือชนอย่างเดียวเลย
มันบินเร็วจังเลย
ทรงเมาแล้ว
ไม่มีบ้าง
เมาอ่ะ
เอาท่านผู้ชมครับดูครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ อันนี้เป็นแนวความคิดของในเตะเวิร์กนะครับ
เฮ้ยเวอร์
อันนี้เตะเวิร์กเป็นคนคิดค้นมานะครับ เตะเวิร์ก
ลูกอีกหนึ่งดอก
โอ้โห
ท้ายต้องเป็นสีขาวแล้วเข้มนะ
นี่ บานบินเหมือนบินกลางวันเลย
มาไม่ถ่ายกล้องด้วยอ่ะ
ได้ 4-5 นาที
เอาละมาให้ถ่ายแล้ว
เห็นนะเปิดออโต้ขาวไปหมดเลย
ไหนดูมา
ครับ landing ได้สวยงามมากนะครับ เบาก่อน
เล่นแล้วปั่นเลยตอนนี้ติดใจเลย
เป็น flight ที่ 3 นะครับ
มันก็เห็นเป็นตัวลำนะ มัน กี่นาทีแล้วสี่ เร็วด้วย เร็วไปเปล่า
เนี่ยอย่างนี้มองไม่เห็น
ได้หรอไป
เอาใหม่แบบเมื่อกี้ที่พี่
สาดไปนะคุณผู้ชม
อืม
ไม้เยี่ยมไหม มาแล้วไม้มาแล้ว
เห็นไหมมา
เริ่มค่อยแล้ว ลงได้แล้ว ลองแล้วจ้ะ
สวยงาม สวยงามมากครับ landing ครับตอนนี้ โอ้โห
ไปดูพวกเด็ก เลยแล้วมันเลยแล้ว
ครับเข้า ramp ครับตอนนี้ครับพาเข้า ramp
ต้องติดข้างหลังด้วยแหละเวลาขับ
ช่วยตกลง
นะ